นี่คืออควาเรียมที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ด้านล่างนะครับเหมือนวังพญานาค อยู่ใต้น้ำที่นครวัดนะครับ พญานาคใต้น้ำ อันนี้คือปลานะครับ
ดอกบัวบาน
ดอกบัวบาน
ดอกบัวบก นี่ปลา
บีบหัวนม
หัวนมเหรอ
อันนี้บีบหัวนมถ้าบีบ อันนี้ก็เป็นใต้น้ำนะครับ ที่พบ ใต้ทะเล
ใต้น้ำมันจะทะเลได้ไงอ่ะ
ต้นไม้เทียมแต่ทำเหมือนมากอควาเรียมสวได้เปรียบสวเข้าฟรี
ปลากระเบน
กระเบน ปลาเด็กบอกปลาสวเข้าฟรีนะครับได้เปรียบเด็กๆ ข้างบนขึ้นไปดูได้
นั่นเห็นพญานาคว่ะ
เห็นนี่พญานาค คุณพ่อยังไปเร็วไม่ดู ดูหน้าคนถ่ายทำหน่อยนะครับนี่คนนี้ถ่ายทำ อันนั้นพญานาคโผล่มาข้างหลังนี่ พญานาคเท่าหัวงูนะ หัวงู เท่าหัวงูอยู่ข้างหลัง
โอ้
หัวงูหัวงู
อันนี้ พอละ
โอเค